สวัสดีค่ะ บิว กัลยาณี อาร์สยามค่ะ เป็นเด็กจังหวัดสุราษฎร์นะคะ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ใหญ่ไข่แดงแดงแหล่งธรรมะ
หนูเน้นแต่หอยใหญ่ๆนะคะ เพลงที่แจ้งเกิดของหนูอะโนลาโนบรา
ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่อะ
นี่
ว้ายหน้าเป็นซาลาเปาเลยไม่ต้องขี่ฮกนะคะพูดความจริงมาเลยหนูทำหน้าเยอะไหมคะลูกนั่นเหรอคะ
โบท็อกแล้วก็ร้อยไหมอันอื่นไม่มีเลยค่ะ
หนูประสบอุบัติเหตุพอหน้าหนูเยินหรือเปล่าคะ
แถบซ้ายเนี่ยฟาดแล้วก็กระดูกเบ้าตามันแตก
อุ้ย หนูคิดว่าหนูจะต้องตายไหมคะ
ที่เขาบอกว่าคนตายแล้วกลับบ้านไม่ถูกเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลย
เห็นเขาว่าเธออะเนรคุณ
ตอนนั้นแรงมากค่ะอาจารย์ลงหนังสือพิมพ์มีเหน็บมีแขวะมีขึ้นต้นบอใบไม้อยู่เป็นนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตอะไรเงี้ย หนูคิดว่าเราสามารถคุยกันเองได้แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยคือแค่ยกมือไหว้ เขาก็เดินผ่านไปแล้วอะไรเงี้ย
เคยโดนบีบนิ้วอะไรอย่างเงี้ยมิ้วนะคะ
มีรูปมิวแล้วก็มีรูปข้างหลังบ้าง
คนมาลูบบั้นท้ายยังไม่หันไปดูอีกใครเป็นฉันจะรีบดูก่อนเลย
ถ้าหันไปดูกลัวเขาจะไม่รูปซ้ำ
<laughs> ตายแล้ว ถามได้ไหมคะหนูมีผัวยังคะ <laughs> มีหรือไม่มี อะอะอะ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซ่บทั้งช่อง